ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ในช่วงของ iDeaiiDo ค่ะ
ครับ
ชิ้นแรกนี้นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่า โอ้ เป็นลำโพงธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าเราบอกว่าเป็น
ค่ะ
Speaker and Power Bank เป็นลำโพง Speaker JBL ที่บอกได้เลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยพลังเสียงอลังการงานสร้าง
ครับ
อืม
แต่ความเก๋ของลำโพงเจ้า speaker ตัวนี้เนี่ยคือว่าเป็น power bank ที่สามารถชาร์จมือถือของคุณได้ด้วย
เออ
เฮ้ยเป็นลำโพงก็ได้แล้วก็ชาร์จมือถือก็ได้เหรอครับ
ถูกต้องพลังวัตต์ของมัน
เลิศอ่ะ
6,000 มิลลิแอมป์ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย คุณสามารถที่จะมี speaker ไปเปิดเพลงฟังแล้วแบตหมดแล้วชาร์จกับตัวนี้เป็น
ที่ไหนก็ได้
power bank ได้
อื ม
ดูนะจ๊ะ มันเป็น USB port
ครับ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ดังนั้นเราสามารถที่จะเสียบกับ wall charge อะ
ค่ะ
ครับ
ถอดมาเสียบอันนี้ปุ๊บพลังงานจากนี้ถ่ายเทไปที่มือถือ
อืม
ปลายมือถือจะเป็นจุ๊บแบบไหนรุ่นอะไรก็
อืม
ครับ
เลือกเอาตามปรารถนา
ค่ะ
ถ้าแบตของ speaker หมดชาร์จจากข้างหลังนี้
อืม
อ๋อมีที่ชาร์จ
ชาร์จใช่
ครับ
แล้วก็สามารถต่อซาวออกแบบต่อๆกันได้อีกด้วย
ครับ
ค่ะ
power on ดังเบา
นี่มันเป็นที่ชาร์จแบตสำรองดีๆนี่เองนะครับทุกคน
ใช
ใช่
ครับ
่
แล้วก็ใครที่แบบสมมติไปเที่ยวทะเลไป
เออน่ารัก
อืม
นู่นนั่นนี่ก็เอาลำโพงไป
น่ารักมากถูกต้อง
ครับ
ละลากับเพื่อนฝูงโอ้
ปิดอีก เท่ด้วย
อืม
เลิศ
จริง
รถมาก ต่อมาอันนี้เลิศเลอ
ๆอะไรฮะ
ค่ะ
อ้าปากค้างเช่นเดียวกัน
ค่ะ
สำหรับอุ้มโดยเฉพาะ
อะไรยังไงว่ามา
อันนี้นะคะเป็นเครื่องช่วยสำหรับผู้ที่อาจจะไม่คุ้นเคยภาษาต่างประเทศ
เฮ้ยโลกกันอ่ะ
ว้า วอ้าปากค้าง
อันนี้เรียกว่า Dixor นะคะ เป็นตัวสแกนเนอร์ที่เป็น
ทำงานยังไงอะ
Dictionary High Tech สามารถสแกน ข้อมูลที่เราอ่านไม่ออกแล้วมันก็สามารถที่จะพูดและออกมาเป็นความหมายภาษาไทยที่เราเข้าใจได้ทันที
โอ้พระเจ้า
วิธีการใช้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณวางตัวสแกนนี้บนศัพท์ที่คุณไม่เข้าใจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆนะคะ
ทุกๆภาษาเลยเหรอ
ถ้าเกิดต่อเน็ตมันสามารถลิงก์แบบ up ให้มันฉลาดขึ้นได้
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็สแกนไปประโยคนี้ ตัวสแกนเนอร์ตัวนี้ก็จะ read ออกมาแล้วก็แปลความหมายให้เราได้รู้ทันทีจ้ะ
ถ้าไอ้นี่นะอยู่กับเรานะแบตหมดเร็วแน่
ทำไมอะแปลตลอด
ทั้งวันอ่ะ
แต่ว่าแปลศัพท์ข้อความที่ไม่เข้าใจในหนังสือ คุณอย่าไปแปลภาษาอื่นนะเช่นแบบเธอรู้อะไรจะไม่เข้าใจเธอ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่สแกนเนอร์สแกนทั่วไปสแกนศัพท์จริง
ครับ
ๆสามารถ
นี่หนังสือทั่วๆไปอ่ะพี่
เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตได้เมื่อเราต่อเข้าโน้ตบุ๊กที่เราต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ 80 ภาษา
อืม
ไปเลือกเอา
เลิ
นี่เก๋
ศ display ด้านหลังของเรานะคะยังคงเป็นธีมของหนังสือค่ะกับงาน B Train Read Town นะคะงานนี้นะคะต้องการให้คนไทยเนี่ยใส่ใจกับการอ่านหนังสือรักการอ่านเพราะบางครั้งนะคะหนังสือเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้พลิกชีวิตเราได้และสร้างชีวิตเราได้เช่นเดียวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะนี่
นี่
Boys and Adults
เล่มใหม่
ผู้เขียนคือดร.ป๊อป
โอ้ยคนนี้เจ๋ง
ใช่
ดร.
มาก
ป๊อปเนี่ย ชีวิตพลิกไปเลยค่ะ หลังจากที่เขาได้อ่านหนังสือ
ครับ
จากเด็กธรรมดาคนนึงนะวัยรุ่นทั่วไปนะ
อืม ครับ
ใช่
เป็นนักเขียนชื่อดังเป็นไอดอลของเด็กทั่วประเทศอะตอนนี้
อืม
ใช่แล้วค่ะ
คนที่ติดตามผลงานป๊อปนะหรือคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือป๊อปเลยนะตอนนี้จะมีนิยายเรื่องใหม่ก็คือเรื่อง Boy s a n a d o r นะเรื่องนี้เป็นแนวทางใหม่ที่ป๊อปไม่เคยทำมาก่อนนะก็คือเอาแฟนตาซีผนวกกับความรักที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้วเรื่องทั้งหมดเกิดในประเทศไทยนะตัวละครเป็นคนไทยผมทำเพื่อสะท้อนความรักแล้วก็แง่มุมสังคมต่างๆลองดูฮะถ้านิยายเล่มนึงจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ผมอยากลองให้คุณลองเปิดใจอ่าน Boy s a n a d o r ดูตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งวรรณกรรมมา10 อาทิตย์แล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะอ่านหนังสือไปดูหนังสือไปเลือกหากันนะคะ ไปได้เลยค่ะที่ B-Train The Mall ทุกสาขา Emporium และ Paragon Department Store ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับผมสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยรักในการอ่านนะครับเพราะว่าจะเสริมสร้างจินตนาการแล้วก็ความคิดของคุณครับขอบคุณของที่นำอัปเดตนะครับผมทั้งนี่เลยของพี่บีมนะครับแล้วก็
ค่ะ
display ทั้งหมดจาก B-Train ครับส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหาหนุ่มหล่อสาวสวยมากความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool คูแนวครับ
So Cool คุณแนววันนี้เราจะมาตามหาคนหน้าตาดีมีความสามารถที่โรงเรียนศึกษานารีครับ วันนี้เราจะมาตามหาสาวน้อยหน้าตาดีชื่อของขวัญ น้องคนนี้มีความสามารถพิเศษอะไรนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรพิญญาพัฒนาศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อของขวัญ กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนศึกษานารี มัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ที่ขวัญเลือกเล่นกีฬาประเภทนี้ค่ะ เพราะว่าสุขภาพของขวัญไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ คุณแม่เลยฝึกให้เล่นกีฬาประเภทนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬาประเภทอื่น ๆ ด้วยค่ะ ไปดูลีลาการเล่นยิมนาสติกของขวัญกันค่ะ
หน้าตาดีสวยเก่ง มีความมั่นใจ และมีความสามารถขนาดนี้ ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool สกูแนวให้ไปเลยครับ
ช่วงหน้าเรื่องราว iSearch มีเรื่องอะไรเด็ดๆบ้างครับพี่บีมพี่อุ้ม
ของบีมนะคะจะพาทุกคนไปดูพิพิธภัณฑ์น่ารักสุดเก๋ที่ชื่อว่า Ghibli Museum ค่ะที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดใครยังขมวดคิ้วว่าเอ๊ะคืออะไร บอกใบ้ให้เป็นการ์ตูนเรื่องโตโตโร่หรือว่า
เตอเตอ
Spirited Away
ค่ะ
ครับ
น่ารักขนาดไหนสักครู่ค่ะ
อาจจะคุ้นๆ ค่ะ ส่วนของอุ้มนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่แปลก แต่ว่าสามารถทำให้คุณเนี่ยมีความสุนทรีทางอารมณ์ได้
ครับ
เป็นศาลาเสียงลมค่ะ จะเป็นยังไงการทำงานจะเก๋ไก๋ขนาดไหนติดตามชมได้ใน
ว้าว
iSearch ช่วงหน้าค่ะ